แต่ข้อมูลดังต่อไปนี้ ไม่ดีเลย
ค่ะ อืม
วันนี้เสียชีวิต30กว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูตัวเลขอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่เราก็อยากให้ตัวเลขตรงนี้เป็นศูนย์พูดตรงๆ
ย้อนกลับไปเมื่อวาน
ค่ะ อืม
คุณหมอสุมณี ผู้ช่วยโฆษกสบค
ค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลง หมอเบิร์ตตั้งโต๊ะแถลงหมอวี
สถานการณ์ ใช่ รายงานสถานการณ์โควิด
คนที่โทษสื่อนั่นแหละสื่อตัวดีทำให้คนไปฉีดวัคซีนน้อยลง
อืม วัคซีนน้อย อืม
อ่ะได้ครับหมอวีครับ
รับทราบ
หมอสุมณี ทำหน้าที่แถลงแทนเมื่อวาน
ค่ะ
คุณหมอสุมณีบอกว่า ยอดเสียชีวิตประจำวันเมื่อวานนะ
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่55คนด้วยกัน
ใช่ค่ะ แต่
แต่ข้อมูลที่น่าตกใจนะ
ต้องฟังต่อแต่
ข้อมูลที่น่าตกใจก็คือ ใน55คนที่เสียชีวิตนั้นปรากฏว่า
มีถึง
มีถึง41คนไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้กระทั่งเข็มแรก
ก็คือไม่ได้มีวัคซีนอยู่ในร่างกายเลย ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเลยใน 41 ใน 55 ที่เสียชีวิต ไม่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายค่ะ
นาทีนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
ดังนั้นเราก็พยายามที่จะควานหานะ
ค่ะ
ว่า41เหยื่อโควิดไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มแรกนั้น
ค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนเป็นคนพื้นที่ไหนเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มแรก
ใช่ แล้วอยู่ในกลุ่มไหนอย่างไร อายุเท่าไหร่ด้วยนะคะ อยากจะรู้หลายข้อมูล
หาแทบตายไม่มีข้อมูล
ค่ะ
ไปเจอแค่ว่า ยอดตายประจำวัน55ศพนั้น
ค่ะ
เสียชีวิตในท้องที่ไหนบ้าง
ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะครับกรุงเทพมหานครก็ยังมากที่สุด
13 ราย
13จาก55
ใช่ค่ะ
ปากน้ำปทุมจังหวัดละ
ปากน้ำปทุมจังหวัดละ6ค่ะ
3ครับ
จังหวัดละ3ใช่ค่ะ รวมเป็น6ค่ะ
จังหวัดละ3นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพิษณุโลกก็3เชียงใหม่2เชียงราย1กำแพงเพชร1นครสวรรค์1น่าน1
ค่ะ ดูใต้ไหม
ดูภาคใต้สิครับภาคใต้เยอะนะภาคใต้เนี่ย18จาก55
ใช่ค่ะ แต่แยกรายจังหวัดก็ปัตตานี3นครศรีธรรมราช3สตูล2พัทลุง2ภูเก็ต2สงขลา1ยะลา1สุราษฎร์1ชุมพร1พังงา1และระนอง1รวมเป็น18ค่ะ
สรุปอย่างนี้ดีกว่า กรุงเทพก็ยังหนัก
ใช่ค่ะ 13 ราย
ตาย 13 ศพ ภาคใต้รวมทั้งภาคนะ18ศพ
ค่ะ
ปริมณฑลปากน้ำปทุมจังหวัดละ 3ขึ้นไปที่ภาคเหนือที่เยอะสักนิดหนึ่งพิษณุโลก3ศพ
ก็ไม่น้อย ค่ะ
ภาคใต้ถ้าดูเป็นรายจังหวัดเยอะๆสักนิดหนึ่งก็คือปัตตานี3 นครศรีธรรมราชก็ 3คำถามก็คือบุคคลเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่ามีตั้ง 41 ที่ไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มแรก
อยู่ในพื้นที่ไหน
อยู่ในพื้นที่ไหนและเกิดอะไรขึ้น
ใช่อายุเท่าไหร่เพศไหนด้วยนะคะมันก็จะเป็นข้อมูลที่หลายคนอยากรู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปหาก่อน
กลับเรียนคุณหมอทวีสินก็แล้วกันนะจริงๆผมคิดถึงคุณหมอจังกราบเรียนคุณหมอทวีสินโดยกลไกโดยกระบวนการโดยบทบาทของโฆษกของทีมสบคนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ขอข้อมูลหน่อยสิ
อืม
41 ศพโควิดที่ไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มแรกนั้นนะครับเป็นใครที่ไหนอะไรอย่างไร
อืม อายุเท่าไหร่พื้นที่ไหน
สำคัญที่สุดเกิดอะไรขึ้น
ใช่ว่ากลุ่มนี้เข้าไม่ถึงวัคซีนหรือเพราะอะไรอย่างไรของการไม่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายมันก็มีหลายเหตุผลนะที่เราไม่รู้
เขาเข้าไม่ถึงวัคซีน
หรือ
หรือเขากลัววัคซีน
เขาไม่ฉีด
ทีนี้ ถ้าเขากลัววัคซีน กลไกรัฐในพื้นที่ตรงนั้น
ต้องทำหน้าที่เต็มที่ละ
แก้ปัญหาไปอย่างไร
ใช่ค่ะสร้างเรื่องการสร้างความรับรู้แล้วมันจะมีผลกับคนในพื้นที่นั้นหรือเปล่าถ้าพื้นที่ไหนมีคนที่กลัวการฉีดวัคซีนคุณดนัยสังเกตไหมมันก็จะเป็นโซนเลย
ครับ โอเค